ดีค่ะ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิงและสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชบาบ้านทุ่ง Channel ค่ะ หลังจากที่รายการลูกทุ่งเน็ตเวิร์กได้จัดรายการโหวตขวัญใจหน้าฮ้านขึ้น และหนึ่งในนั้นก็มีน้องอุ๋งอิงของเราเข้าไปร่วมอยู่ในรายการนั้นด้วยนะคะ และจากการโหวตในครั้งนี้ น้องอุ๋งอิงของเราก็ได้รับขวัญใจหน้าฮ้าน ด้วยพลังเสียงที่ท่วมท้นจากแฟนคลับ FC ทั่วประเทศ ที่โหวตให้น้องอุ๋งอิงของเรากันเลยนะคะ และวันนี้พี่แบงค์ซึ่งเป็นตัวแทนของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กก็ได้มามอบ รางวัลขวัญใจหน้าฮ้านให้กับน้องอุ๋งอิงถึงด้านหลังเวทีกันเลยค่ะ และในงานนี้พี่แบงค์ซึ่งเป็นตัวแทนของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กมาได้เจอกับน้องอุ๋งอิง ชมน้องอุ๋งอิงเป็นอย่างมากเลยค่ะ ว่าน้องอุ๋งอิงเป็นเด็กที่น่ารักมากๆเลยนะคะจูชบาเองก็เห็นด้วยนะคะ ว่าน้องอุ๋งอิงเป็นเด็กที่น่ารักมากๆเลยค่ะ
สวีรัตน์สวัสดีครับ FC สาวน้อยแม่แว้งครับ หลังจากที่พี่น้องนะครับได้ติดตามทางด้านโซเชียลครับ น้องอุ๋งอิงนะครับ ได้รับรางวัลขวัญใจสายหน้าฮ้านครับ จากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กมือนี้ครับ ถือว่านะครับ พี่แบงค์นะครับ ตัวแทนของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กมือนี้มาหลังเวทีเลยครับ
กระแสตอบรับโอ้โหดีมากๆเลย จนคว้ารางวัลนี้สำหรับน้องอุ๋งอิงของเรานะฮะขวัญใจสายหนาห้าน เย
นี่่ปาด
และต้องบอกเลยว่าโอ้โหหน้าตาเธอดีใจสุดๆไปเลย
ครับ อันนี้มามอบถึงหลังเวทีเลย
บุกหลังเวทีมาดูความน่ารักสดใสของน้องนะฮะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าน่ารักจริงๆนี่ผมต้องบอกเลยผมเคยเจอเธอครั้งแรกนะนี่
อันนี้ครั้งแรกเนาะที่พี่มาหลังเวทีสาวน้อยเพชรแพง
ครั้งแรกเลยฮะและชื่นใจชื่นใจพอน้องเห็นหน้าปั๊บเห็นรางวัลปุ๊บโอ้โห ดีใจ
เป็นรางวัลขวัญใจของมหาชนเลยนะครับ
ยินดีด้วย ใช่ครับ
อันนี้โหวตจากทั่วประเทศใช่ไหมครับ
อ๋อใช่แล้วคือเป็นการโหวตจากคุณผู้ฟังทั่วประเทศทางแอปพลิเคชันทางเครือข่ายการรับฟังทั่วประเทศเลยและเขาคือหนึ่งเดียวที่ได้รับรางวัลนี้ไม่มีคนไหนได้นะน้องอุ๋งอิงคนเดียวเท่านั้น
ใจมาก
ดีใจมาก
คือผลงานที่สร้างชื่อเสียงนะครับ หอบฝันมาลาค่าใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
โอ้สุดยอดเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ข้อมูลขวัญใจสายนาฮานศิลปิ้นขวัญใจสายนาฮานยอดนิยมจากคลื่นวิทยุลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของคนฟังทั้งประเทศ
โอ
นี
โอ่
สุดยอดม้าก
นี่
มอบเลยเนาะ
มอบเลย
ตามแอดมินมาแอดมินมา เดี๋ยว พ่อเขาถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวนะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดี
มารับมอบรับมอบรับลูก
กับน้องอุ๋งอิงนะครับได้รับรางวัลขวัญใจสายหนาห้างเรียบร้อย
แต่โฟกัสแล้วก็ถ่ายรูปด้วย
เย้
มา เอาเป็นกำลังใจให้ลูกให้เต้า
ดีใจ
ขยับมานิดนึงนะ ย
มอบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับรางวัล
เอากล้องนี้ก่อนนะคะ ลำเพลินมาลูกลำเพลินมา
ของภาพนิ่งของมีอีกทีนึง
ยอดครับ
ขอกล้องนี้เลยค่ะ
คลิปต่อเนาะ
ค่ะ
โอเค สุดยอดนะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ลูกสาวกันว่า
อ้าว
มีความรู้สึกอย่างไรกับ รางวัลนี้หนึ่งเดียวในประเทศเลยนะครับ
ใช่แล้ว
รางวัลใหญ่นะครับ
เป็นรางวัลใหญ่มาก
อีหลานไม่ว่ารู้สึกอย่างไรครับ
ใจจ้ะ
<laughs> นางก็อย่างนี้เลย บ้านๆไง
ดีใจแล้วหน้าตาเขาด้วยความดีใจเขาแบบว่าเขินน่ะเอ้ยเราจะยังไงดีอ่ะน่ารักน่ารัก
เดี๋ยวดีใจครับเดียวนี่บ่
เออ
มีอะไรฝากไปถึง FC
ว่าวหลายๆหน่อยว่าวหลายๆหน่อย
บอกอะไรๆ FC ที่แบบโหวตให้เราไงลูก
ว่าวหลายๆใช่
ทั้งโทรทั้งอะไรแบบโหวตอ่ะ
โหวตผ่านทางแอปพลิเคชัน
ครับ
กว่าจะได้คะแนนมาโหวตไม่ใช่ยากไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ครับ
ต้องฟังแอปใช่ ต้องฟังแอปก่อนได้คะแนน แล้วก็เอามาโหวตอย่างนี้เลยอ่ะ คือแฟนๆเนี่ยต้องแบบว่าต้องรักจริงๆเออ รู้สึกยังไงบ้าง
หน้าตาเขาอะไร อยากอายเกิน รางวัลใหญ่ทั่วประเทศเลยนะครับ
เออ เออ
มันเป็นอะไรที่ภูมิใจมาก
ใช่ใช่
ยิ่งใหญ่มากถ้าเป็นพ่อนี่ก็ไม่ธรรมดากันวันนี้ลูกได้ยิ่งภูมิใจ นะครับ
แล้วยิ่งไปกว่านั้นแฟนๆเนี่ยด้วยความที่เขารักเขารักเธอคนนี้จริงก็นำโหวต รางวัลนี้ถือว่าเป็นรางวัลที่แบบว่า เธอคนเดียวเท่านั้นที่ต้องได้รับเพราะว่าจากการโหวตนั่นเอง เขารักคนรักเยอะจริงๆ
ครับ
ใช่ใช่
ลูกทุ่งอันนี้ทั้งวันทั้งคืนก็คือ เอาแฟนๆนะครับอยากไปติดตาม
อ่า
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กที่ไหนครับ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กติดตามได้เครือข่ายการรับฟังทั่วประเทศเลยนะฮะหมุนไปได้เลยลูกทุ่งเน็ตเวิร์กหรือโหลดแอปฟังผ่านแอปก็ได้ออนไลน์ก็ได้พิมพ์คำว่าลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
ยิ่งใหญ่มาก
เข้าไปดูได้เลยเข้าไปฟังได้เลยทั้งวันทั้งคืนแล้วก็อย่าลืมขอเพลงน้องเยอะๆขอเพลงน้องเยอะๆด้วยฝากไว้ด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณพี่แบงค์นะครับเดี๋ยวพาลูกมาหาผู้จัดละคร
ขอบคุณมากๆเลย อ้าวได้เล่นละครแล้วเหรอ เอาแล้วกินอีกแล้วเอาแล้ว
ผู้ประพันธ์ละครผู้จัดละครด้วยพี่โอ๊ตป่ะ มาหาลุงโอ๊ตลูกโอ้ยฝาก นะครับ นั่งก็ได้พี่โอ๊ตนั่ง
นะฮะ
ครับ คือนางได้รางวัล
รางวัลอะไรนะขวัญใจสายนะ
ขวัญใจสายหน้าฮ้านหนึ่งเดียวในประเทศไทย
น่ารักน้องก็น่ารัก
ครับ
น่ารักน่ารัก
สุดยอด ผู้ประพันธ์ละครดาวจรัสฟ้าแล้วก็เรื่องเนี่ยกำลังเล่นเนี่ย ป่าคอนกรีตเนี่ย
ดอกหญ้าปากคอนจี
ดอกหญ้าป่าคอนกรีตที่พี่เบลเป็นนางเอกเนี่ย
รู้จักเบลเขาเบลเคยไปขึ้นเวทีด้วยกัน
เขา เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ไปขึ้นเวทีนำกัน ครับสุดยอดยังไงฝากพี่โอ๊ตด้วยเผื่อมีละครอะไรยังไง
อ่า อ๋อเขาจะมีคิวไหมเขาจะมีคิวไหม
ไม่ว่าจะเป็น <laughs> อย่างนี้
จะมีคิวไหม
สิมีชื่อเอานะ
เขาเล่นได้นะ
ครับ
ก็เล่นได้เพราะว่าเห็นเขา ใน
บันบันบันแบงสิล่ะพี่โอ๊ตเอ้ยบันบัน
อย่างเงี้ยเป็นธรรมชาติ
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยเป็นธรรมชาติเขาสวยธรรมชาติ ตัวเล็กนิดเดียว
เพราะว่าจะเป็นองค์หญิงแล้วก็ศิลปิน ในวงทุกๆคนคิดว่าพี่โอ๊ตนะครับดูอยู่
ดูอยู่ตอนนี้เป็นแฟนคลับ
ติดตามอยู่เป็นบอ
เป็นแฟนคลับ
ครับ
จะไล่มาเลยรู้จักใครบ้างในวง รู้จักเกือบหมด
พี่น้องครับอันนี้ผู้ประพันธ์ละครดาวจรัสฟ้านะ
อันนี้พูดจริงๆ รู้จักตั้งแต่อุ๋งอิงมาก็รู้จัก ก็ติดตามช่อง ครูเอ อ่างเปาละน้อย ไดมอนด์ติดตามได้หมดเลยนะ คือแล้วชื่นชมไงว่าโอ้ยเด็กๆคือรุ่นนี้กำลังเป็นรุ่นที่ เป็นรุ่นอันนี้ก็หัวหน้าปลลูกคอกนะ
แรกแรกแกงแรกแรกหัวหน้าปลคอกเลยแต่ที่แรก
แกงแรกๆเป็นรุ่นที่กำลังทำให้ เขาเรียกอะไรเป็นฐานน่ะเป็นฐานเพราะการสร้างคนขึ้นมาจาก ตัวเล็กๆแบบนี้
ครับ
มาเริ่มที่เราแล้วก็เป็นฐานมันจะทำให้แข็งแรง มันเป็นฐานที่จะสร้างให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแข็งแรงในอนาคตเพราะว่าการไปเอาคนดังมามันถามว่ามันก็ฉาบฉวยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขาไป
ครับ
ซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติของวงการแต่
แต่อันนี้คือ ลูกหม้อเรา
รุ่
เริ่มจากศูนย์จริงๆ
นนี้แหละที่มันโจก็สามารถที่จะพูดได้เต็มปากเต็มคำว่า
แมนครับแมนครับ
เป็นคนที่ให้โอกาสเขา เฮ้ยน้องเขาหน้าตาหมดจดนะน่ารัก
<laughs>
ชบาเองก็ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิงอีกรอบนะคะ ทุกคนค่ะทุกคนสังเกตเห็นน้องอุ๋งอิงตอนที่ผู้จัด รายการละครได้ชมน้องอุ๋งอิงไหมคะ น้องอุ๋งอิงเขินเรียกพ่อโจน่ารักมากๆเลยค่ะ ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นเช่นไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้กันได้นะคะ